จ้า ก็สวัสดีค่ะ พบกับช่อง NUT YL อีกแล้วนะคะ พบกับนัดพาเข้าป่าเด้อ นี่เด้อ เจอแล้วเด้อจ้า ดอกหนึ่ง พอถ้าเข้าป่ามาก็เจอเลย หมานคัก หมานหมานเด้อวันนี้พี่น้อง นี่ พ้อไข่หัวเขียวเด้อจ้า หมานหมานเด้อวันนี้ นี่ ดอกแรกของวันนี้เด้อจ้า ไปดูกันเลย น่า โอ้ย พี่เติ้ลเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ไหน ไหน ไหนเว้ย ไหนเน่า
ก็นั่นน่ะ คู่กันนั่น
เออ ทำไมเน่าล่ะ งามๆ คือเก่านะจ๊ะ จักทำไมเห็ดเน่ายังตุ่มๆ อยู่เลยสองดอก ตุ่มงามซะด้วยเนาะ นี่ สองดอกพอแต่เข้าป่าเด้อจ้ะ หาต่อก่อน หาต่อก่อน โอ้ย เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ไหนเนาะ โอ้ นั่น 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 โอ้ย น้ำไม่เข้า
ดูคันหัว มาก่อนเขาแหละมันดีแล้ว มาช่วงนี้แหละ 5 โมงนี่แหละ
เจอแล้วนะจ๊ะ ตุ่มๆ อีกแล้วนะคะ กำลังโผล่ขึ้นจากดินนะจ๊ะ มีตุ่มเดียวเนี่ยตัว
มีตุ่มเดียว อ้าว เครือก็ได้เว้ย
นี่จ้ะ เห็ดงามๆ อีกแล้วนะคะ หนึ่งตุ่มค่ะ นี่ งามๆ เลยเด้อจ้ะ เจออีกแล้วเด้อจ้า โอ้ย งามคือเก่าเลยนี่ นี่ เจออีกแล้วนะ เจออีกแล้ว นี่ โอ้ย เปียกน้ำฝนแล้วอะ โอ้ย ไข่ โอ้ นี่นะจ๊ะ ขอไข่คือเก่า ขอไข่ ขอไข่ ฝนตกน้ำขัง จะสุไหมเนาะ มันหมาน มันหมานเด้อจ้ะ ว้าว ว้าว โอ้ย สวัสดี ว้าว ว้าว โอ้ย ยังใหญ่เลยเด้อจ้ะ โอ้ย ถ่ายรูปก่อนค่ะ ถ่ายรูปก่อน โอ้ย สวัสดี ไหนยังมีจักหมู่นะแม่
โอ้ย ดาวออกแล้ว หาได้นานอยู่ หาได้นานอยู่ ดาวออกแล้ว
นี่ ใหญ่ๆ เลยนะคะ
โอ้ นี่ฟ้าเป็นใจให้เลย
อีกแล้วนะจ้า เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อนี่ เห็นแต่กลีบดอก
กลีบดอก เห็ดแป้งใหญ่ไหม
เห็ดแป้งหรือเปล่า หรือจะเป็นเห็ดโคกไข่ เห็ดอะไรกันแน่นะคะ โอ้ย ลุ้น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  เห็ดโคกไข่ได้จ้า เห็ดโคกไข่เหรอ
จักเลย โคกไข่ปะ
โอ้ย ดอกงามๆ เลยเด้อจ้านี่
ยังไง บอกหาเห็ดมันก็ได้ตังค์
เห็นไหมจ้ะ อะไรนะ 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 ไหน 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 อยู่ไหน
อยู่ตรงไหนล่ะ
อะตะเอ อยู่นี่เอง
ลองเดินกันดิ
โอ้ย
แล้วต้องหาใจเย็นๆ พวกนี้
มันหมานเด้อจ้า ดอกงามๆ นะคะ โอ้ย
หาไปหามามันก็เห็น ก็ต้องไม่รีบ
สะออนบ่ สะออนบ่ ไหนอะ
เดี๋ยวไปให้ตัวเห็นตัวบอกเลย
นี่
อีกตุ่มนึงเลย
อ้าว ถ่ายไม่เจอ นี่ นี่
นี่
นี่แหละ งามๆ นี่ เจอเห็ดกระหาดงามๆ เลยเด้อจ้าพี่น้อง นี่ โอ้ย ดอกแตกละ เอาออก ไหน เอาไปออกจากดอกเห็ดดู โชว์ เอาไปออกจากดอกเห็ดเถอะ มันมองบ่เห็น เฮ้ย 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 ข้างกันบ่เคลียร์ ข้างกันบ่เคลียร์
โอ้ย ดอกน้อย
เก็บดู
ไม่งั้นมันก็จะบานเลย
โอ้ย บานคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ดี
สองดอก งามๆ เลย โอ้โห งามๆ เลยจ้ะวันนี้
โอ้ย ไหน
นี่ขาอยู่ทางนี้
ขาเชียงเราเหรอ เอาไหม
ล้างกิน ได้เยอะ
โอ้ย อยู่วางไหนวะเนี่ย เฮ้ย
จ้า สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วเด้อจ้า หนึ่งดอกสุดท้ายเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้ด้วยจ้า กลับบ้านแล้ว